มาจ้ะ มากิน Döner นำกัน อืมแบบ มันไงเลิกงานมาเมื่อยๆเจอเมนูโปรด Döner Döner อืมอันหนึ่งหกยูโรจ้ะ มีผักมีเนื้อ มีสลัดนะหั่นนะ ตายพร้อม เผ็ดบ่ทันพอจ้ะ อันนี้ น้ำพริกเผา <laughs> เผ็ดนะ ของเกาหลี แอลพกติดตัวตลอดเลยจ้ะ อืมเผ็ดคันบ่เผ็ดมันก็บ่มีแรงเฮ็ดงานเดะพี่น้องอันเนาะอืมถามว่าก้อนใหญ่ๆนี่หมดบ่หมดจ้ะหมดข้าวแลงบ่ต้องกินอืมอืมอืม